มาเชื่อมไทยสู่โลกและเชื่อมโลกมาสู่ไทยไปด้วยกัน ในงาน TICA Connect ครั้งที่ เก้า Empowering Community for a Sustainable Future เสริมสร้างศักยภาพของชุมชนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน พบกับการเสวนาและแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากผู้นำชุมชน อาสาสมัครที่ทำงานในต่างแดน เยาวชนต่างชาติ และผู้แทนภาคธุรกิจในหัวข้อ จะสร้างชุมชนเข้มแข็งอย่างไร ให้ไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน การจัดแสดงบูธนิทรรศการของหน่วยงานด้านความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศ นอกจากนี้สามารถร่วมสนุกกับเกมภายในงาน และรับของรางวัลติดมือกลับบ้าน สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานอเนกประสงค์ ชั้น สอง อาคารรัฐประศาสนภักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ถนนแจ้งวัฒนะ